สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันแล้วนะฮะกับรายการ Kick Off นะครับรายการที่เราจะมาพูดคุยก่อนเกมในสัปดาห์นั้นๆกันนะฮะโดยต้องบอกว่าในตอนนี้นะครับก็เป็นเกมพรีเมียร์ลีกเนาะนัดที่สองของฤดูกาลนะครับนะอาร์เซนอลเรานะครับจะต้องบุกไปเยือนวิลล่าปาร์คของแอสตันวิลล่าตัวแสบเมื่อปีแล้วนะครับกลับมาเจอกันแล้วแป๊บเดียวเองกลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะโดยเป็นเกมนัดที่สองของฤดูกาลนะครับต้องบอกว่าน่าดูน่าสนใจมากๆเลยนะฮะแต่ก็เหมือนเดิมนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงต้องฝากทุกคนด้วยนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้หน่อยนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับรวมไปถึงการกด Subscribe ด้วยนะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด sub เนี่ยฝากให้หน่อยนะครับนะเป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับนะรบกวนทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับและถ้าทุกคนกดไลค์กันแล้วผมไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับเอ่อก่อนอื่นเรามากันที่ความพร้อมก่อนแล้วกันนะครับนะของทั้งสองทีมเนาะอาร์เซนอลของเรานะครับนะเกมแรกนะครับในฤดูกาลเนี่ยบุกไปชนะวูฟมาได้ สองศูนย์ นะครับวันนั้นเนี่ยก็ได้เรียกได้ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นเกมที่ตึงขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เป็นเกมที่เรียกได้ว่าง่ายขนาดนั้นก็แล้วกันนะครับแต่ก็โอเคผลลัพธ์เนี่ยมันน่าพอใจเนาะแล้วก็เก็บคลีนชีทมาได้ด้วยนะครับเช่นกันกับวิลล่าวิลล่าที่ผมมองว่าโอ้น่าพอใจมากเลยนะเพราะว่าเกมแรกนะครับเขาไปเจอกับเวสต์แฮมมาซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยดีเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วนะครับเสริมทัพน่ากลัวด้วยแล้วก็เล่นในบ้านด้วยแต่วิลล่าเนี่ยบุกไปเอาชนะมาได้ สองหนึ่ง เลยต้องบอกว่าเฮ้ยเป็นผลงานที่ผมมองว่าน่าประทับใจมากๆของวิลล่าเหมือนกันนะครับ ทีมเรานะครับทีมเราต้องบอกว่าเมื่อเมื่อคืนนี้คือตอนเนี้ยผมอัดคลิปเนี่ยก็คือเช้าวันเสาร์นี้เลยนะครับ เมื่อคืนเนี้ย มันมีข่าวเรียกได้ว่าสุดเซอร์ไพรส์กันแล้วกันนะครับนะก็คือฟาบิโอ วิเอร่านะครับนะกำลังจะกลับไปปอร์โต้แล้วนะครับด้วยสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาลไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะก็เป็นการกลับไปเรียกฟอร์มการเล่นเรียกความมั่นใจนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้ในเกมนี้นะคิดว่าฟาบิโอ วิเอร่านะครับน่าจะไม่มีชื่ออยู่ในเกมนี้แน่นอนนะฮะแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าอยู่กันครบนะครับไม่ได้มีใครบาดเจ็บเพิ่มนะครับอยู่กันครบเลยจะมีก็เป็นเพียงแค่คนที่บาดเจ็บอยู่แล้วอ่ะเช่นแบบพวกเอ่อโทมิยาสุใช่ไหมเทียนี่อ่ะเหล่าเนี้ยไม่อยู่อยู่แล้วนะครับนะก็ยังคงไม่กลับมาเหมือนเดิมแต่คนอื่นๆเนี่ยอยู่ครบเลยคาราฟิโอลี่ก็อยู่เช่นกันนะครับส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าขุมกำลังก็ถือว่า full ก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวที่เจ็บอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นบูบาก้ากามาร่ากับไทรอนมิงใช่ป่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่มีอาการบาดเจ็บมาสักพักอยู่แล้วอ่ะมันมันไม่ใช่เป็นอาการบาดเจ็บใหม่ขนาดนั้นเนี่ยนะครับก็เลยแบบเรียกได้ว่าสองทีมในวันนี้น่าจะ full ทั้งคู่เลยก็ว่าได้นะครับนะน่าจะเป็นเกมที่ใส่กันนัวใส่กันมันแน่ๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวจริงที่เว็บไซต์ WhoScored เขาคาดการณ์ซะหน่อยดีไหมเออนะครับนะผมทำอันนี้มา นี่ เดี๋ยวย่อแป๊บหนึ่งนะฮะ ปึ้งนะครับ ก็อันนี้เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงจากทางเว็บไซต์ WhoScored ที่เขาคาดการณ์มานะครับ เอาทางฝั่งวิลล่าเนี่ยนะผู้รักษาประตูเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเอมี่มาร์ติเนสนะฮะกองหลัง สี่ คนก็จะมีลูก้าดีนนะครับนะมีเปาตอเลส มีคอนซ่า มีแมตตี้แคสนะครับกองกลาง สอง คนมียูริติลมันกับอามาดูโอนาน่าต้องบอกว่าเกมแรกเล่นดีมากๆนะครับคู่นี้เนาะเกมรุก สาม คนก็จะมีจอห์นแม็กกินนะครับไบลี่เอ่อโรเจอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้าอย่างวัตกินเออก็ถือว่าโอเคนะครับทีมดีเลยนะส่วนทีมเราเนี่ยอันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าอ่ะถ้าเอาจาก WhoScored นะเขาก็ยึดจากตัวก่อนแหละเออจากเกมก่อนนั่นแหละนะครับโกเบลลาย่าเบนไวท์ซาลิบากาเบียลซินเชนโกใช่ไหมกองกลางมีปาเตโอเดกาเดแคนไลท์นะครับเกมรุกมีซาก้าฮาแวตแล้วก็มาตินเนลลี่อันนี้ก็จะเป็นตัวจริงที่เขาคาดการณ์นะครับแล้วก็จะเป็นยกมาจากเกมก่อนเลยนะครับแต่ว่า ถ้าเอาตามที่เราคุยคุยกันมาตลอดนะครับนะทั้งในก่อนเกมหลังเกมหรือการวิเคราะห์ต่างๆของชาวเราเนี่ยนะครับก็ทุกคนก็จะพอรู้อยู่แล้วว่าตอนนี้พวกผมจะนิยามทีมเนี่ยว่ามันจะมีเป็นสองเซตเนาะ เซต A เซต B นะครับนะเซต A เซต B นะครับเซต A เนี่ยจะเป็นเซตที่เหมือนกับว่าแบบเน้นโจมตีคู่แข่งหนักๆเน้น pressing ดุดุจะให้ feel ประมาณเหมือนกับว่าเกมกับเลเวอร์คูเซ่นในช่วงครึ่งแรกที่แบบกดดันดุๆนะครับซึ่งถ้าเป็นเซตนั้นเนี่ยหน้าเป้ามันจะต้องเป็นกาเบรียลเชซุสที่จะมีการ pressing ดุๆเบอร์แปดเป็นไคฮาแวตที่สอดขึ้นไปทำการ pressing แบบดุดันนะครับเพิ่มความ aggressive ในการเล่นให้กับทีม แต่ถ้าเกิดเป็นแผน B หรือว่าเป็นเซต B ก็จะเป็นชุดประมาณเนี้ยซึ่งไอชุดเนี้ยเซตเนี้ยนะครับนะได้แค่ไลท์จะได้ลงเป็นตัวจริง แล้วมันก็จะทำให้ทีมมันจะไม่ได้มีการ pressing ดุดันเท่ากับเซตแรก แต่มันจะมีการคุมจังหวะ คุมพื้นที่ man mark ได้ดีเออนะครับ มันก็มีการมีความเหมาะสมที่มันแตกต่างกัน ถ้าหากว่าเจอทีมคู่แข่งที่เหมือนกับว่า set up ไม่เก่ง อ่าใช่ไหม set up ไม่เก่งนะครับ เน้น counter attack แบบเนี้ยอ่าการ pressing ดุดันจี้เข้าไปก็อาจจะดีกว่า แต่ถ้าหากว่าเจอทีมที่แบบ set up เหนียวเหนียวหนาๆเลยนะครับ บิวบิวบิวแน่นๆเลยลิเวอร์พูลซิตี้แบบนี้นะครับ การที่เราไม่ต้อง pressing สูง แต่เน้นยืนคุมโซน ปิดพื้นที่ให้เขาส่งบอลไม่ได้ ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเหมือนกัน มันก็เป็นแล้วแต่ความเหมาะสมในเกมนั้นๆนะนะ ซึ่งมันก็เหมือนกับที่พี่ต้าพูดนั่นแหละนะครับ มันก็มีความยืดหยุ่นในทีม ซึ่งอ่ะโอเค พอเราเข้าใจกันแบบนั้นนะครับ กลับมาดูในเกมนี้เนี่ย ถามว่าเกมนี้ควรจะเล่นประมาณไหนหรือรูปแบบไหนดี ผมมองว่า เราถ้าถามผมนะ ผมคิดว่าเราควรจะ pressing ใส่ไปเลย หนักๆไปเลยนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยเกมที่เราแพ้วิลล่าในบ้าน สองหนึ่ง เนี่ยนะครับนะ สองหนึ่ง หรือว่า สองศูนย์ วะนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ คือวันนั้นน่ะผมว่าเราก็ pressing แต่เพียงแต่ว่าวันนั้นมัน press แล้วมันไม่จน press ไม่สุด แล้วบวกกับพอ press ไม่สุดปุ๊บเราวิ่งขึ้นไปสูงวิลล่าแม่งสวนกลับเปี้ยงเดียวสาดยาวขึ้นมาหลุดเลย อะไรแบบนั้น ซึ่งผมมองว่าไอการที่ถ้าเราจะมาคุมโซนใส่วิลล่าเนี่ยถามว่าได้ไหมมันก็ได้ปล่อยให้เขาเซตก็ได้ แต่ว่าวิลล่าผมว่า ไม่รู้สิผมว่าถ้าหากว่าเรา pressing ดุดุ ใส่วิลล่าหนักๆเนี่ยอาจจะทำอันตรายเขาได้มากกว่าอืมตรงในวันเนี้ยกองกลางเขาไม่มีดักลาสลุยแล้วซึ่งดักลาสลุยเมื่อปีแล้วเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าคนคนที่โคตรสำคัญของวิลล่านะครับนะเป็นตัวคุมจังหวะที่ดีมากเป็นตัว transition บอลที่ดีมากๆนะครับแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นติเลอมันกับโอนาน่าเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็มันก็ยังเก่งอยู่แต่ว่ามันก็จะมีความโดดเด่นที่มันแตกต่างกันใช่ไหม ก็เลยคิดว่าแบบถ้าถามผมนะผมแอบแอบเชียร์อยากจะเห็นชุดที่เป็นแบบกาเบรียลเชซุสหน้าเป้าฮาแวร์ต เอ่อเบอร์แปดซ้ายอะไรแบบนี้นะครับนะผมชอบเซตนั้นมากๆเลยนะครับผมคิดว่าปีนี้เชซุสแม่งมาแน่ๆเลยทีนี้นะครับนะสิ่งที่ต้องระวังในเกมนี้ก็แล้วกันนะครับแน่นอนว่านั่นแหละมันก็จะเป็นภาพคล้ายๆเกมก่อนคือผมมองว่าวิลล่านะครับการที่เขาเจอกับเราแล้วเขาเสมอเอาไว้ก่อนเป็นอย่างแรกเนี่ยมันไม่เสียหายเรียกได้ว่า success ด้วยซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าวิลล่ายันเสมอเราได้แบบนี้นะฮะ ผมก็เลยคิดว่าเกมในวันนี้วิลล่าน่าจะมาในรูปแบบที่คล้ายๆกันกับฤดูกาลที่แล้วก็คือเหนียวๆพยายามเล่นรัดกุมเล่นแบบดึงเวลาถ่วงเวลาดึงจังหวะให้มันชวนหงุดหงิดแน่ๆเลยแน่ๆแบบแน่ๆเลยนะครับนะมันควรจะเป็นประมาณนั้นแน่ๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย อืมถามว่าทางแก้คืออะไรนั่นแหละมันก็จะบอกบอกไปอย่างที่ได้บอกไปในตอนแรกแล้วก็คือผมคิดว่าก็ก็คือพยายาม pressing กดดันกดดันเขาหนักๆบีบพื้นที่ให้เขาให้เขาเล่นน้อยๆให้เขาพยายามเล่นยาวขึ้นมาซึ่งพอเล่นยาวขึ้นมาก็ต้อง ข้างหลังก็ต้องเอาให้อยู่เออมันก็ประมาณนั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่าจุดแข็งของวิลล่าตรงนี้ผมมองว่าที่เป็นจุดแข็งจัดๆเลยนะก็จะเป็นในส่วนของกองกลางเพราะว่าพอมีติเลอมันกับโอนาน่ามาแล้วเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าพอไม่มีดักดาลุยเนี่ยอ่าข้อดีในเรื่องของการ transition บอลการคุมจังหวะการที่จะเล่นบอลกับเล่นบอลกับภาคพื้นเยอะๆเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปตามแต่พอมีโอนาน่าเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เข้ามาเลยก็คือเรื่องของ physical นะครับนะเรื่องของพละกำลังและโอนาน่าเนี่ยตอนอยู่เอเวอร์ตันเนี่ยเขาก็เคยทำแสบกับเราไว้แล้วนะครับกับการที่วิ่งป่วนทำลายแดนกลางของเราแล้ววันนี้พอมา combo กับทีมวินอย่างวิลล่าเนี่ยผมว่าก็น่ากลัวเหมือนกันดังนั้นถ้าหากว่า ผมคิดว่าเกมตรงกลางสนามเนี่ยสำคัญในวันนี้เกมตรงกลางสนามสำคัญแบบสำคัญสุดๆเลยนะครับนะดังนั้น ถ้าหากวันนี้เราสามารถควบคุมเกมตรงกลางสนามได้ไม่ให้โอนาน่าหรือติเลอมันหรือแม้กระทั่งจอห์นแม็กกินเนี่ยนะครับ ทำอะไรได้เยอะเนี่ยผมว่าไม่ใช่เกมที่ยากขนาดนั้นแต่กลับกันถ้าหากว่าเราไม่สามารถเอาชนะตรงกลางเขาได้เนี่ยอันนี้เหนื่อยเหนื่อยแน่ๆแน่ๆเลยนะครับนะซึ่งก็ต้องมารอดูกันแหละว่าจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ใช่เกมที่ง่ายขนาดนั้นแต่ก็ไม่ใช่เกมที่ยากจนเกินไปผมว่ามันอยู่ที่การเริ่มต้น นะครับถ้าเราเริ่มต้นได้ดีนะครับกดดันเขาได้หนักๆแล้วสามารถควบคุมเกมให้อยู่ในเกมของเราได้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้ยากไม่น่าจะยากเกินไปขนาดนั้นแต่ว่าก็ต้องบอกตรงๆว่าในเกมเนี้ยถ้าถามผมนะใจผมคิดว่ามีโอกาสที่อาจจะโดนดึงไปเสมอเนี่ยสูงวิลล่าเนี่ยเขาน่าจะมาเอาเสมอแน่ๆแหละผมคิดแบบนั้นนะนะอืมมีโอกาสเสมอสูงเหมือนกันนะครับแต่แน่นอนว่าเราเป็นแฟนอาร์เซนอลเนาะเราก็อยากให้ทีมชนะอยู่แล้วนะครับผมก็คิดว่าทีมน่าจะเอาชนะไปได้แหละแต่อาจจะคงคงไม่ขาด หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ คงคิดว่าไม่ขาดแน่ๆ อืมอืมแล้วก็มีโอกาสเสมอ ดังนั้น บอกทุกคนเลยว่าให้ทำใจเผื่อไว้เลย ถ้าหากว่าเจอเกมที่มันหงุดหงิด เกมที่มันอึดอัดเนี่ยนะครับ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยนะ ก็ทำใจเผื่อไว้ก็แล้วกันนะครับนะ โอเค ทุกคนล่ะคิดว่าเกมนี้จะออกมาเป็นแบบไหน จะกดดันดีไหม หรือว่าจะเล่นคุมพื้นที่ดี อยากเอาเชซุสหน้าเป้าไหม หรือเอาฮาแวร์ตหน้าเป้า และผลการแข่งขันเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันมาได้นะครับนะ พูดคุยกันสบายๆเนาะ และเดี๋ยวคืนนี้เรามารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะ โอเค ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหลังเกมก็แล้วกันนะ วันนี้ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย